เบื่อกับการตอบคำถามเดิมๆ ตอบแชทเดิมๆของลูกค้าที่เข้าใหม่ในแชทนะครับ ปัญหานี้คุณต้องเจออย่างแน่นอนนะครับ เพราะว่าเวลาลูกค้าใหม่เข้ามานะครับ เขาจะถามเรื่องเดิมก่อนนะครับ บอกเลยนะคุณเนี่ยในฐานะที่เป็นเจ้าของนะครับ ควรลงเข้าไปดูก่อนนะครับว่าลูกค้าเนี่ยจะถามอะไร วันเดียวคุณก็รู้แล้วนะครับว่าอะไรคือคำถามของลูกค้านะครับ แล้วคุณมาทำเป็น step ในการตอบของแอดมินนั่นเอง และที่จะช่วยได้อย่างหนึ่งก็คือแชทบอทนะครับ คุณไปเลยตั้งไปเลยนะครับแชทบอทสอบถามสินค้าตัวนี้หน่อยค่ะ ก็อธิบายเป็นแชทบอทไป ตัวนี้จะทำให้เร็วและช่วยตอบปัญหาเดิมๆได้ แต่ถ้าไม่ใช้แชทบอทก็ใช้วิธีการ save ข้อความของ อาโปรแกรมตอบแชท แล้วก็เวลาลูกค้าถามก็กดปุ่มส่งไปได้เลยเหมือนกัน แต่ผมว่าแชทบอทเนี่ยตอบโจทย์ที่สุดแล้วนะครับ